กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหานามัมประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ นามัมฝันเห็นปู ปูจอยค่ะท่านผู้ชม ปูจอยสิงสถิตอยู่ต้นไม้ต้นนี้ค่ะท่านผู้ชม เคยบอกเลขถือกหลายงวดซ้อนค่ะท่านผู้ชม งวดนี้นามัมฝันเห็นปูจอยมาหา เอากล้วยมาให้ค่ะท่านผู้ชม เอากล้วยมาให้นามัม บอกเลขสามโตวค่ะท่านผู้ชมสามโตวเด็ดเด็ดๆจะเป็นเลขดีเด็ดตัวไหนนะคะเนาะก็ไปฟังกับน้าหม่ำพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับน้าหม่ำพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับน้ำมันสวัสดี
ครับกับสวัสดีคร
สวัสดี
ครับ
สวัสดี
ับ
ค่ะน้าหม่ำ
น้าหม่ำ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นะคะมื้อนี้มาติดตามตัวเลขอีกเนาะท่านผู้ชมเพราะว่านาว่าฝันมีความฝัน มีความฝันฝันดีนะคะท่านผู้ชมเนาะก็เลยอยากจะมาติดตามให้กับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านเบิ่งว่าความฝันในเทื่อนี้คุณน้าสิฝันว่าจั่งใดนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ฝันว่าจังไหนก่อนน้ำมัน
ฝันเห็นผู้เฒ่าครับ
ผู้เฒ่า
ครับเพิ่นชื่อปู่จ่อยครับเพิ่นอยู่นี่แหละครับ
อ๋อ
ผมนอนอยู่นี่
ปู่จ่อย
เจ้าครับ ครับ
เพิ่นเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่คะ
เพิ่นเสียหล่นแล้วครับ
โอ้เสียโดนแล้ว
แต่เพิ่นสิงสถิตอยู่นี่แหละครับ
โอ
สิงสถิตอยู่ต้นไม้ต้นทั้งหลังนี่บ่ครับ
้
นะครับต้นคุณคานี่ครับ
อืมต้นหวดคา
ต้นบักหวดขา
ครับ
ครับต้นมีแต่อันอิหยังล่ะพ่อ
อ๋อ
แต่กี้เอา
เทืองติดเกาะอยู่เนี่ย
เพิ่นเห็นเด็กหุ่นเพิ่นมาเอาเหล็กหุ่นนี่ถือกัน
แต่ก่อน
ครับโอ้บ้ากันถือกันเงินเท่าไรหมื่นเท่าไรแสนตัวครับ
โอ้แต่ก่อนเคยเคยมาเอาเลขหุ้นอยู่น้ำปูจอยอยู่นี่อยู่ต้นวานี่
ครับ
ต้นหวดขาเนาะแม่นต้น
ครับ
ครับ
ดอกวาต้นหวดขา
ครับผม
อืมฝันเห็นเพิ่นที่บ่
แม่นครับ
เพิ่นไปว่าจังไดนะมา
ก็ยังเพิ่นนี่ล่ะ เอากล้วยมาให้กินนี่ล่ะครับ
เอากล้วยมาให้กิน
ครับถือกล้วยมาคือจังกล้วยหาบีนี่นะครับ
หาหวี
ว่ากล้วยหาหาหน่วยครับ
โอ้หา
กล้วยห้า
หลงครับ
หน่วย
หน่วย
ครับ
หาหน่วย
ครับ
ครับ
อืมเพิ่นเอามาให้ให้น้ำมันกิน
ครับ ผมมาเลยกันบีกินหน่วยหนึ่งครับ
กินไปกินหน่วยเดียว
ครับ
โอ้ย
ครับ
ก็ถือว่าได้กินได้เนาะ
ครับ
ถือว่าได้
ก็ถือว่าได้กิน
ก็ถือว่าได้กินดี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 ครับ
อ่า ถือว่าได้กิน
เราก็บ่ได้กินหลายปานนั้นดอกก็กินพอส่ำใดส่ำหนึ่ง
อ่า
ครับ
นะคะ
ผมก็ว่ากินซ้ำผมอิ่มแหล้วครับ
อ่า
ค่ะ
อ่า
ครับ
ครับ
บัดนี้เพิ่นว่าจังไดอีกบัดนี้
เพิ่นก็อันนี้ล่ะให้กล้วยกินนะเพิ่นก็ไปเลยครับ
เพิ่นไปเลย
ครับ
เพิ่นมาใส่ใส่ชุดแนวใด
แบบสุดยังไงล่ะคือจังผู้เฒ่าใส่แบบผ้าขาวม้าหลายๆนะครับ
โอ
อืม
้
แบบสมัยโบราณนี่ครับ
เพิ่นเป็นผู้ เพิ่นเป็นผู้เฒ่าผู้แก่อยู่นี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ผ้าที่ดองๆแบบแบบผ้าไหมนะครับ
อืม อืม
อืม
ครับ
โอ้ให้แล้วให้เอากล้วยให้น้ำมันกินแล้วก็ไปเลย
เอากล้วยมาให้ก็ ก็ไปเลย
ครับ
บ่ว่าจังไดนำเลยบ่
บ่ครับเพิ่นมีเอาเอากล้วยเอาเลมาให้ ห้าหน่วย
อืมบ่คุย
ครับ
กล้วยห้าหน่วย
บ่หยังเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อืมเอาของมาให้
ครับ
อืม
ซื่อๆ
แล้วฝันจังไดต่ออยู่บ่
ฝันเกี่ยวกับพ่อใหญ่อยู่เพิ่นอยู่บ้านหลังนี้แหละครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตีตัวเลขก่อนบ่
ครับ ตีตัวเลขก่อนก็ได้ครับผม
จั่งบ่สับสนเนาะจั่งบ่
เออ
ได้ครับผม
ต้องมาตีทีหลังนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดมินเห็นว่าเอาแอดมินคิดว่าความฝันนี่สามารถตีเป็นตัวเลขได้
ครับ
เอาเอาถามน้ำมันก่อนน้ำมันสิตีเป็นตัวเลขตัวหยัง
นะคะท่านผู้ชมเนาะ อ่าน้ำมันน้ำมันจะตีเป็นตัวใดคะคันแม่นโดยความคิดของน้ำมันเอง
ตัวใดล่ะครับ ห้าอิหยัง
กล้วยหาหน่วย
ไว้ห้าหน่วย ห้า ห้าหนึ่งเก้าบ่ครับ ผมกินหน่วยหนึ่ง
เพราะผู้เฒ่าผู้เฒ่านี่ก็เก่าอยู่แล้วเนาะ
ครับ
คำว่ากล้วยก็เก่าอีกเนาะ
แม่น
ครับผมแม่นครับ
คิดเห็นตรงกัน
หาหน่วยก็คือหาได้กินหน่วยหนึ่งก็คือหนึ่ง
ครับ ครับ
อืมคิดเห็นตรงกันนะคะท่านผู้ชมเนาะอย่างที่พ่อเทืองบอก
ครับ
กล้วยกับผู้เฒ่าก็เก่าอยู่แล้ว เอามาให้หาหน่วย
ครับ ครับ
แล้วก็ได้กินหน่วยหนึ่งก็เป็นเก้าหาหนึ่งหรือว่าหาหนึ่งเก้าก็ได้นะคะท่านผู้
ครับผม
เนาะไอ้ไม่ได้เนาะ
ชมเนาะ อืม
แม่นครับแม่นอยู่
ง่ายๆเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
แม่นบ่น้ำมันมาบ่
แม่นครับผมว่าแม่นครับ
ความฝันนี่มีตัวเลข
สามตัวก็คักแล้วผม
ว่าเพิ่นก็ให้มาตรงๆอยู่แล้วก็เก้าหารว่ากล้วยหา
ครับมือเพิ่นก็เล่ให้ห้าครับ
อืม
มือก็ห้าเนาะครับเพิ่
กล้วยหาหน่วยเออ
ครับผมแม่น
นก็เล่
อืม
ๆ ๆ
เอา
ครับ
เก้าหาหนึ่งหรือว่าหาหนึ่งเก้าจังซี่บ่เอ็ไม่ได้
แม่นแม่นนะคะท่านผู้ชมเนาะความฝันนี้มีตัวเลข
อ้าว
แล้วความฝันต่อไปนี้น้ำหม่ำฝันว่าจั่งใดนะคะ
ฝันเห็นพ่อ พ่อใหญ่อยู่บ้านหลังนี้แหละครับ เพิ่นให้เงินให้ยี่สิบบาทไป
อืม
เอา
ซื้อของมาให้เพิ่นกินครับ
เอาเงินให้น้ำมันไปซื้อแนวมากินยี่สิบบาท
ครับ ครับ
อืมเจ้าของบ้านหลังนี้ที่นั่งอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ
อืม
แม่นครับ
อืม เพิ่นเอาเงิน
เป็นผู้เฒ่าครับ เพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นลุกบ่ได้เพิ่นอายุเฒ่าแรงแล้ว
ไปยากมายากเนาะ
แม่นครับ อายุเพิ่นก็พู้นแปดสิบแปด
ค่ะ
แปดสิบเก้าแล้วครับ
อ๋อ
อืมไปยากมา
อืม
แต่สองศูนย์กับตัวเลขมันตรงเนาะบอยแอมเนาะ
ยากจน
ครับผม แม่นครับพ่อเทือง
ถ้านอกจากว่าสิแปลสามตัวกับสามตัวก็เก้าสองศูนย์
เหมือน
ครับ <chuckles>
เหมือนมาย้ำความฝันที่แล้วนำ
เอา
อืม
ก็ฝันอยู่ไส
ความฝันที่ว่าได้ฝันไปเอ่อปราสาทเก่าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แม่นครับ
มีตัวเลข
แม่น ๆครับ
ครับ
แม่นบ่
ถ้าถ้าแอดมินจำบ่ผิดจะมีห้าศูนย์กับสองศูนย์ในนั้น
ครับ
เหมือนมาย้ำเหมือนมาย้ำสองศูนย์นำ
แม่นบ่ว่าแม่นบ่อันนั้นมา
แม่นครับ ที่ว่าไปเงิน
ครับ
ไปเก็บเงินอยู่โรง อันนี้หลุมฝังศพ
เออ
อืม
ในเทื่อแรกสองร้อย
เออแม่นๆๆ
เทื่อสองห้าร้อย
แม่นอยู่ครับ คลิป
อืม
เทื่อสามนั่นก็อันนั้น
แรก ๆเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
สองพันครับ
เหมือนมาย้ำเหมือนมาย้ำนำ
อืม สองศูนย์
มาย้ำแม่นมาย้ำให้รู้ว่า เอ๊ะ อาจจะเป็น
สองศูนย์ศูนย์สอง
ตัวนี้สิมา แม่นสองศูนย์ศูนย์สองนะคะท่านผู้ชมเนาะ ความฝันที่แล้วนี่น้ำหม่ำฝันใด
ครับ
มันจะมีจากที่มินตีให้นะคะ จะมีสองห้าสองห้าศูนย์สองศูนย์นะคะท่านผู้ชม
สอง เออ แม่นบ่เพิ่นเอาเงินให้ไปซื้อกิน
แม่นครับ ให้ยี่สิบบาท
ให้แค่ยี่สิบบาท
ครับ
แม่นไปซื้อไปซื้อแนวมาให้กินแหน่
ครับ ครับ เพิ่นว่าเพิ่นลุกบ่ได้เพิ่นเฒ่าแล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
คันนั้นบ่ได้กิน ไอ้น้ำส้มเพิ่นว่ากับแดงเยอ
ครับ
อืม
บ่มีแรงลุกขึ้นเพิ่นว่า
ค่ะ
ต้องไปซื้อมาให้เพิ่นครับ
โอ้ ครับ
ค่ะ
<chuckles> นี่เพิ่นก็นอนอยู่ในบ้านนะครับ
อืมครับครับ
อืมเอาอายุเพิ่นอยู่บ่ว่าแอม
ครับ
เอาอายุเพิ่นอยู่บ่มันสิหลายแท้อายุเพิ่นมันก็บ่น่าเกี่ยวนะเพิ่น
ครับ
อืม
ก็ตัวเงินมันก็ให้มาแล้ว
ครับ
เพิ่นเพิ่นให้มาเป็น
ยี่สิบบาท
อืม
จำนวนเงิน
เออมันเห็นแล้วเนาะ
ให้เห็นชัดเจนคิดว่า
ครับผมแม่นๆ
เออ
ต้องเป็นจำนวนเงินนะคะท่านผู้
ๆบ่ต้องเอาก็ได้เนาะครับเนาะ
เอาเลยถ้าเอาเอาพอผมไปกินกล้วยอยู่บ้านหลังนี้บ้านเลขที่เพิ่นก็หนึ่งสี่ห้า
ชมเนาะ
โอ้บ้านเลขที่
อ๋อบ้านเลขที่
หนึ่ง
หนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้าเอออัน
สี่ห้า
อาโอ้กินกล้วยอยู่นี่
นี้คือ
ครับ
ครับเอาบ้านเลขที่นี่แหละเนาะครับเนาะพอเทืองเนาะ
ครับกล้วยกล้วยหน่วยหนึ่งเนาะครับเออเออ
แม่นแม่น
ครับผม
มือก็หาเกี่ยวกับบ้านบ่จักครับ
ครับ
เพราะมัน
อืม
คล้ายคลึงกันไปเบิดเนาะครับ
ก็เป็นไปได้เบิดเนาะค่ะเนาะ
โอ้ครับผม
ครับ
แอดมินก็เอาให้เป็นแนวๆไว้นะคะท่านผู้ชมเนาะลองพิจารณากันเบิ่ง
เดี๋ยวบ่ซั่นคันบ่ให้บ้านเลขที่ได้ เอฟ ซี เพิ่นก็สิถามอีกคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
ว่าน้ำมันกิน
อืม
ครับ
กล้วยอยู่บ้านหลังนั้นคือบ่บ้านเลขที่ให้แหน่ว่าซั่น
เออเออคือว่าให้บ้านเลขที่ก็
อืม
ว่าซั่นเอากันไว้จังซี่นะครับเป็นตัวกันก็ได้เนาะบ่แอมเนาะ
ง่าย
ครับผมพอเทืองครับ
ก็ตัวเลขที่เพิ่นให้มามันก็แม่นมันมีอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
ก็คือสองศูนย์ศูนย์สองกับเก้าห้าหนึ่งหรือว่าเก้าหนึ่งห้าจังซี่
อืม
ครับผม
นะครับผมท่านผู้ชมฝันเกี่ยวบ่กับอันที่ว่าไปเห็นผู้เฒ่าอยู่ไปไป
ประสาท
ที่ภาษาน่ะแหมวัดล่างนั่น
บ่ได้อันเด้ครับ
บ่ฝันอีกบ่
ครับ
โอ้ครับ
หรือหรือสิแม่นผู้เฒ่าผู้อันเดียวกันบ่คือเพิ่นมา
หรือเพิ่นอันนี้จิตมาจั่งผีบ่จักครับ
ครับ
<laughs> เนาะ
ครับ เพราะว่าเพราะเพิ่นสื่อสารกันเด้ครับเพิ่นเพิ่น
<laughs>
อืม
ปู่คือกันครับ
เนาะ
ครับ
นี่ก็ปู่จ่อยครับ
เออคือ
โอ้ครับผม
ครับ
คือแม่นแม่นเพิ่นมาบอกแล้วเนาะเพิ่นเอากล้วยมาให้แล้วเนาะ
ครับ
ปู่จ่อยนี่เพิ่นเป็นพระหรือเป็นหยังน้อครับน้าหม่ำเป็นคนธรรมดาบ่หรือเป็นพระ
ครับ เอ้อแต่เพิ่นอันนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิงสถิตเพิ่นว่าเพิ่นปู่ครับ
โอ้มีแต่ว่าปู่ซื่อ
เออ ปู่ซื่อๆครับ
อืมครับครับอาจ
เพิ่นชื่อว่าปู่จ่อยเพิ่นว่า
อาจจะเป็นใส่ชุดขาวชุดนั้นชุดนี้นะพอเทือง
ค่ะ
แม่นเพิ่นอาจจะเป็นพระภูมิเจ้าที่นั่นล่ะ
ครับผม ครับผมแม่นๆครับ
เป็นพระภูมิเจ้าที่เพิ่นอยู่นำต้นไม้ก็เป็นจังซี่ล่ะ
ครับ
ครับ
เอาเนาะตัวเลขก็อย่างที่น้ำมันบอกไปแล้วครับ ผมจะมีเลขอยู่สามจุดมีห้าโอ้เก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
แล้วก็สองศูนย์ศูนย์สอง
แม่น
แล้วก็หนึ่งสี่ห้าบอกบ้านเลขที่
หนึ่งสี่ห้าบ้าน
ครับผม
เนาะเอาขอบคุณครับขอบคุณ
เลขที่นะคะท่านผู้ชม
ครับขอบพระคุณ
ครับน้ำมัน
ครับ
ครับน้าหม่ำ
ขอบคุณ
ที่แบ่ง
สวัสดี
ค่ะน้ำหม่ำ
ปันความฝันดีๆ
ครับครับผม
ขอบคุณ
เลขๆให้
ครับ
ค่
พี่ให้น้องเนาะค
เอฟ ซี
ะ
รับผมเนาะ
ร่ำรวย
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้าหม่ำแคปหน้าจอยเบิ่งเด้อค่ะน้าหม่ำฝันว่าปู่จ่อยเอากล้วยมาให้หาลูก แต่น้าหม่ำได้กินไปลูกหนึ่งก็เลยตีให้เป็นเก้าห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งตัดหน้าตัดหลังเหล็นเนาะค่ะท่านผู้ชมกับฝันเห็นผู้เฒ่า เอาเงินมาให้ยี่สิบบาทค่ะท่านผู้ชมสองศูนย์ศูนย์สองแล้วก็บ้านเลขที่หนึ่งสี่ห้าที่น้ำหม่ำกินกล้วยอยู่บ้านเลขที่หนึ่งสี่ห้าค่ะท่านผู้ชม ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะคะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่สองพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันๆเฮงเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ ก็อย่าเพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวเนี่ยมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมของดีกับเบาแอมเลาะทุงกันเลยค่ะ
แอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ